กราบสวัสดีนะนะ เพื่อนๆและ ทุกท่านนะครับที่มี ใจรักในเกมกีฬาการตกปลาครับผม วันนี้มาย้ำที่เดิมครับ มาย้ำที่เดิม ของหนึ่งที่เดิม ที่เดิมที่คลิปเก่าคลิปที่แล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเหมือนเดิมเขาหาบเราแห้ว และดูครับเมื่อไหร่ที่เราตกปลาเราจะเจอบรรยากาศแบบนี้ มืดฟ้ามัวดิน <laughs> ไม่รู้สภาพจะเป็นยังไงนะครับผม มารอลุ้นกันครับผม มากับเหยื่อเหมือนเดิมครับ อ่ะจอมมันบูครับผม ผงเร่งพานน้ำจืดครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับผมใส่จนหลายจนจะหมดแล้วครับเนี่ย มาติดตามชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผมสวัสดีครับอ่ามากับลุงนะครับวันนี้เออลืมไปลุง อ่าสวัสดีครับลุงอ่ามากับลุงครับผม จะเป็นยังไงนะครับสภาพอากาศสภาพน้ำตกปลาทีไรฝนตกทุกทีนะครับผมไม่รู้วันนี้จะได้หอบของหนีฝนหรือเปล่า ติดตามด้วยครับ ดึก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  จับครับผมเรียบร้อย ใช่ไหมครับ อือ อ๋อใช่ ปลาอะไร ไม่เห็นตัวเลย อ๋อซิ่ง นินซิ่งครับผม นินซิ่งสวิงอยู่ไหนโอ้โห มาแล้วครับแต้มแรก เดี๋ยวผมแต้มแรก ใช้ปลาเค็ม ปลาปลาจานปลาทอดอะ โอ้โหนี่ลุงเนี่ยไว้แรงๆเข้าอย่างเงี้ยลุง เต็มเงี้ยงเนี่ยปากล่างแบบ
ไอ้ชุดชุดนั้นน่ะมีศูนย์จุดเจ็ด
ปลาตะเพียนเอาตึ๊ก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 อุ๊ยไม่ใช่แล้วลุง
น่าจะตะเพียน ไม่ใช่แล้ว
มาแล้วลุง ไม่ใหญ่แต่แรงดี
เราซ้อนตักไว้ก่อน
รู้ว่าเดี๋ยวหลุดจนได้ ลุงลุง ลุงมินด้วย มับ <laughs> ไอ้ปลาที่นี่แปลกนะลุงดึงมาเลยเลยลุงดึงขึ้นมาเลยเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวค่อย
ตามทีหลังอืม
เดี๋ยวค่อยนี่เอา เนี่ยไซส์เนี่ยไซส์โอเค ดูเด็กปลา
อืม
ขาวโบ๊ะเลยถ้าสีทองก็ทองเลี่ยมเลย
ดูดิติดหน่อยเดียวเอง
เออเนี่ยโอ้โหไก่จะหลุดแล้ว
อืม
เห็นปลาเมื่อวานแล้วโอ้โห
เนี่ยไซส์ขี้เหร่เนี่ยลุงไซส์ปลาจานเลยเนี่ย
เออ เออแล้วก็
อืม
แล้วก็ขาวโบ๊ะด้วย ในบ้านยังบอกปลาปลาสะอาดจังพี่วะ นั่นแหละก็นางโบบอก
เม็ดปูดเลยลูก
โอ้แม่คู่แล้วอยู่
อืมอยู่
แม่คู่แล้ว อยู่แล้ว
ทางนี้ลุง
คู่แล้วไม่เหลือแล้ว โอ้โหต้องยาวอย่างนะบูนี่ ด้ามกระชังอ่ะ ด้ามสวิง
ช็อกเกอร์เปล่าวะ
จึกจึกอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> ไม่ลอยด้วย
โอ้หมุนหมุนอย่างนี้ด้วยเอา
โอ้
โอ้ยหมุนหมุนด้วยนะบู เฮ้ยมันเกิดแล้วใหญ่
เว้ย มาติดคีบติดคีบไม่ใหญ่ลงติดคีบ
แต่มันติดชีพด้วยนะ มันติดชีพไงมันเลยหมุน แล้วก็ไปด้วยนะ ถ้าติดชีพอ่ะ
โอเค ต่อกันเลยครับอือเอาลุงบอกอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
มาแล้ว
<laughs>
ได้เราอันนี้
โอ้ตัวนี้ไซส์สวย
เนี่ยใช้สวยเลยเนี่ย หลุดแล้วเนี่ย
ฮะ ติดปากอยู่ลุงระวังมันสะบัดเดี๋ยวไปเกี่ยวมือ
ถ้าเข้าป่านี่อยู่อยู่
<laughs> อ่าไซส์สวยครับ
ดูดิ โอ้
แหมปลาไซส์นี้มันไม่น่าแรงดีขนาดนี้ มันต้องลอยบินมากับน้ำแล้วปลาไซส์เนี้ย
เออ
ผมครับ ไหน <laughs> สวิงก็ยาว
ถอยมา
โอ้ ของลุงยังไงเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ตัวน้อย
ยังไม่ได้เวลาของ
ใช่ด้วย
สวิงสวิง
ฝากทีลุง ดึงไปเลย เพิ่งตีไปเองลุงเอ้ย
เออเหยื่อยังไม่แตกเลย
เหยื่อไม่แตกแดกเฉย โอ้โห
ไซส์นี้ด้วย
อะไรเนี่ย อ้าวลุง อีท่าไหนลุง
มันวิ่งหนีอะดิมันเห็นสวิง
โอ้โหตัวหน่อยหนึ่งก็คอแดงเหลือเกิน
โอ้โหแดงปั๊บเลย
โอ้ลุงแล้ว ลุงลุงเอาด้ามสวิงมาดีดีกว่า ลุงปล่อยลุงปล่อยด้ามมา โอเคปล่อยด้ามมา <laughs> พื้นที่มันแคบว่ะ
เออ
อืมตัวมันเริ่มมาคงกวีแล้วนะตอนเนี้ย
เออ
<laughs> นี่ครับไซส์ อย่าลุงนั่นนะ ใช่ไหม
โอ้ยแบน ไม่อยู่ด้วย
อยู่ไหมลุง อยู่ดีนะตะเพียน
ตะเพียน
ตะเพียนซิ่งอือ
ยกเลย
ตะเพียนซิ่งลุง
เพียนซิ่ง ตะเพียนมาก่อนตะเพียนมาก่อน
มันต้องมาซ้ำ
ยักยักเหรอ
อืม ต้องมาซ้ำ แจ๋ว ใส่นี่อีกฮะ เย้ ครับผมเพิ่มมาอีกแต้มครับ ลุงใหญ่วะลุง
ใหญ่ตักเหรอ
อย่าตาครับ โอ้ลุงใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็ตักเลย
เฮ้ยช็อกเกอร์เปล่าวะทำไมมันขึ้นเป็นอย่างนั้นวะ
เออ อุ้ย ทำไมหมุนหมุนอ่ะ อุ้ย
ตัวตัวเงินตัวทองวะ
ว้ายอย่านะ
ผมว่าน่าจะช็อกเกอร์แล้วลุงเอ้ย
โอ้ยถ้าอย่างนี้ช็อกเกอร์เลย
นะ
เออ กดจึ๊ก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 อย่างนี้ ช็อกเกอร์ก็ต้องตักนะเดี๋ยว
ได้ลุงเบ็ดแข็งอยู่
หวานหวานด้วย
โอ้โหไม่ขึ้นเลยเรียบร้อยช็อกเกอร์นี่แหละสูทรงแล้ว เอากูแล้ว เออ ของแท้นะมันลง
ของแท้ของแท้ของแท้
ไม่ต้องตัก
อุ้ยมันจะหักนะ
ไม่หักลุง
เดี๋ยว
ไม่หักเบ็ดไม่หักลุง
ก็ฟองมันขึ้นอย่างนี้
อือหือ ไม่เฮีย นี่ไง อุ้ย ตีไปเลยลุงไม่เป็นไร สบาย อ่าตัวแค่นี้เอง
ตัวใหญ่มันวิ่งเข้าโน่นเลยนะนะบู
โอ้ใสสวยครับพอได้อยู่แม่ตามลุงมาแล้วแต้มหนึ่ง <laughs> อะไรเฮ้ย เอาอีกแล้วอาการแบบนี้มาอีกแล้วลุง
นี่ นี่นี่ฟองฟอดเลย
อาการแบบนี้มาอีกแล้ว
ทำแบบนี้มาอีกแล้วเนี่ย
ไม่คือมันไม่กดอะลุงตึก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 อยู่นั่นแหละ
เออ เพราะว่ามันมันอยู่ที่อากาศด้วยขนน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 
อ้าวนี่อยู่ ลอยมาเลยลุงเอ้ยผ่านลุงตรงนังเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงไปลุงระวังลื่นเด้อ โอ้โห
เฮ้ยร้อนค่อยๆค่อยๆฝั่งที่เอา
นี่ลุงฝั่งนี้ไปไหน
มาฝั่งไปฝั่งโน้นมาฝั่งนี้
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเจอสวิงแล้วมันออกเลยอ่ะเบ็ดตัวเหลือตัวเดียวแล้วลุง
ขนาด
เบ็ดเหลือตัวเดียวแล้ว ฟุบ อึ๊บเออ
หลุดพอดีเลยนะ
ฮะ
เออ
เอ็นไม่หลุดไม่หลุดเอ็นยังเกาะติดอยู่
ไม่หลุดใช่ไหม
โอเคลุง
เห็นสวิงแล้วมันหนี
เออแม่งฉลาดชิบหายเลย
เออขนาดขนาดจุ่มลงลึกๆแล้วนั่นน่ะ
แม่งเห็นสวิงแล้วแม่งพุ่งพรวดเลย
ถ้าเอาแค่รอให้ดึงมาใส่ดิโอ้ยไม่ได้หรอกไปละ
อืม อ่าครับเหยื่อยังไม่แตกเลยเนี่ย
เมื่อเมื่อวานนี้ไอ้
เหยื่อไม่แตกแดกเฉยเลยเนี่ยอ่า
เมื่อเมื่อวานนี้ไอ้ไอ้ดิ่ง
วิ่งปี๊ดเลยลุงอ๋อเอาโซโล่เลยลุงคนเดียวโอ้โห โอ้โหใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็นอืมโอ้ลงไงวะกูเนี่ย เดี๋ยวลุง เลี้ยงไว้ก่อน โอ้ย แป๊บลุงแป๊บนึง โอ้โหลุงแล้วสวิง
นั่นแหละยังไม่อะไรเลยล่ะ
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวติดปากเนาะติดปากติดปากบน
ฮะมาผมยกเองดีกว่าถ้างั้นนะถ้าหลุดจะได้เป็นความผิดที่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาเอาเอามาเลยมาเลยมาเลย
สวิงมันไม่ได้ลุง
สวิงผมอ่ะสวิงผม
โอ้ โอ้ย
ไซนี้ไม่ไว้ใจ
ยิงผิวไหวอยู่
ฮะ ไซนี้หมดเหรอเมื่อกี้ สองตัวน่ะ
ปุ๊บ โอ้โหไม่อยู่ก็ได้ปลา
สี่คัน สี่คันซ้อน
ดูเลยครับสี่คันลวดโอ้โห
ดูดิยังไม่ทำอะไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแป๊บเดียวโอ้ย
โอ้ย
เอาจัด <laughs> อุ๊ย ขอบคุณครับโอ้โห
ได้มันพอวันนี้ ได้มันพอเนี่ยมีแต่ไซส์นี้แหละเมื่อกี้
เฮ้ยสวย ไปกินก๋วยเตี๋ยวกลับมาลุงจัดการให้หมดเลย หมดบาร์เลยครับเหลือเบ็ดคันเดียวอีลุงตุงนังเลยเนี่ย <coughs> อ้าวเขาวัดปนินทำไมกูได้แต่ปลาตะเพียนวะนี่เฮ้ย
ใหญ่แน่อย่างนี้เนี่ย วิ่งอย่างนี้ ตรงไหนตรงโน้นเหรอ
หืม
ข้ามยัง ไม่ข้ามเหรอ ข้ามมานี่แล้ว ข้ามมานี่ข้ามมานี่ นั่นนะโอ้
ติดน้อยเดียวเอง
ยมันเห็นสวิงนี่มัน จริงๆเลย ปลาคลองนี้เออ
<laughs> มันเห็นสวิงมันวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
เออขนาดจุ่มอยู่ในน้ำแท้ๆมันยังรู้
<laughs> รู้มากจริง
ตรงไหน
เนี่ยต้องกลางเลย
ข้ามแล้ว ข้ามแล้ว นี่นะ
อืม ดูดิจะตกใจก็ อะไรลุง <laughs> ลุงจะหลุดแล้ว เอา เอาลุงอะไร
อะไรวะกลัวจริงๆสวิงนี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย เอานี่
เออ
มันกลัวยังไง
ไม่เห็นเหนือน้ำหน่อยไม่ได้เลย
แต่ไซส์ไม่ค่อยดี
เออ
ไซส์ไม่เหมือนวันนั้น โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ช็อกเกอร์เหรอวะ อืม
มันไปยังไงนะ
โอ้ยป่า
ไม่เชื่อแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ ไม่เกิดลงมาไม่เกิดแล้ว อะไรวะ <laughs> ลงมา
นี่อย่างนั้นไม่เชื่อแล้ว เกิด รถจวดจวดจวด
อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ หึ อืมสิบหก สิบเจ็ด เดี๋ยวลุงเอ้ย โอ้ เอาแล้วลุง โอ้ โอ้เหยื่อไม่ได้ลง โอ้
ทางเหลืองเลยเหรอ โอ้มัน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 ตื่นสวิง
ไม่ต้องลุงทางนั้นไม่ต้องแล้วลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเกาะมา
ช่วยกัน โอ้ถ้าอย่างนี้
หายลุงหนึ่งสอง โอ้สบายหวานเจี๊ยบ
โอ้เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวท้องด้วย
<laughs> ดู ดูเบ็ดดิ
โอ้
โอ้กูปั้นเหยื่อไม่เสร็จเลย
เออ เอา
เหลือคันเดียวอีกแล้ว
เอา
ลุง
ฮะ
เหยื่อลุงถังเดียวกับผมไหมเนี่ย
เออ มันเข้าหน้านี้
ลุงลุง
วันนี้มันเข้าหน้านี้ปล่อย เมื่อวานเข้าจับแล้วหน้านี้
อุ้ย
วันนี้เบรกเบรก
ได้ลุงสิบหกสิบเจ็ด อ๋อลุง ไหนวะ เท่าไหร่ลุง แต่ซ่าซะเหลือเกิน
ซ่าเหลือเกินเหรอ
อืม
แหวนเหรอ
ไม่รู้มาแล้ว
แหวนซ่า ซ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไร ตัวสวิงขนาดนี้
ลงเอา อ่า <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม สิบเก้า
สิบเก้า
โอ้โหไอ้เฮียจะถึงฝั่งอยู่แล้ว โอ้โหกำลังจะถึงปากสวิงอยู่แล้ว แม่งเอ้ย ลุง โอ้ย มามานี่มาคุยกันหน่อยดิ
เอออยู่ไหม อยู่ได้ อืม
ทำไมไม่ลอยไม่อะไรเลยวะ
มันมันไม่ใกล้ มันอย่างนี้ใช่อืม
โอ้ยโอ้ยปากลง
อืมนี่ปาก ค่อยๆนี้อ่าปากอย่างนี้ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเออจะหนีสวิงอีกแล้ว
มึงจะหนีสวิงอีกแล้ว
อะไรอย่างวะ
ครับ
ต้องใส่นี้
วาง สาวแล้ว
สาวแล้ว
อืมโอ้ยโอ้ยตีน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 อุ้ยอุ้ยแทงตีนแทงตีน แทงตีน เหยียบแม่งแทงตีน ได้ไหมลุง
กลัวสวิงอีก
ผมจะหลุดแล้วไอ้เหี้ย เอาลุง เอา ไอ้ ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย
ด้ามสวิงติดไอ้นี่ ติดไอ้ กำแพง
ติดซ้ายติดขวาไปหมด
เออ ด้ามสวิง
โอ เคลุง
ด้ามสวิงมันกระแทกกำแพง
หัวไม่ใหญ่ แต่เปรียวซะเหลือเกิน
จะบ่ายสองแล้ว
ลุงเหยื่อถังเดียวกันนะ
เออทางนั้นอ่ะมัน เข้าหลุมนี้
ยี่สิบหนึ่ง นะครับ
ฝันค่อยจะเอาเนาะ
ตักปลาให้ลุงนะครับ กำลังจะกลับแล้ว โอ้โอ้โห อะไรวะ โอ้อะไรวะเนี่ย
จึ๊ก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 อยู่ตั้งนาน มานะขวัญนะ
อื้อหือ
เห็นสวิงหน่อยไม่ได้
อุ๊บ
เห็นสวิงหน่อยไม่ได้โอ
เห็นสวิงห้น่อยมันไอ้นี่เลยอ่ะ
เออเห็นซ้ายแล้วยัง เออพอชื่นใจหน่อยไม่แห้ว รอดแห้วครับ
<laughs> ตอนนี้ โอ้
เห็นอยู่มันจึ๊ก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 กันนึกว่าแต่
โอ้ ก็กินตอนคนไม่อยู่เนี่ยเนาะ พันกันมาอีก ไม่พัน อุ๊บ ยกเลย <laughs> ติดสองตัวไงเบ็ด มาแล้วครับอีกแต้มหนึ่งก่อนกลับอืม ไอ้เหี้ยพอเทเหยื่อทิ้งเอาเลย ว่าจะกลับแล้วนะครับผม เวลาบ่ายสอง บ่ายสองสิบห้านาที คงอยู่ต่อก็คงไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวรถติดกลับบ้านรถติดครับผมเดี๋ยวจะส่งงานนะครับ ไม่ นี่ครับส่งงานครับผม ส่งงานนี่ โอ้ เหยื่อจอมมารบูครับ นี่ครับพอได้ครับวันนี้ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบสองแต้มประมาณนั้นครับ ปลานิลนะครับนับแต่ปลานิลยี่สิบสองแต้ม ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่าต่อไปจะไปตกที่ไหน เหยื่อจอมมารบูกับมิกกับผงเร่งพานน้ำจืดครับผมใส่หลายแซ่บหลาย แซ่บแน่นอนไปแล้วครับขอบคุณครับผม ปลาแบ่งให้ลุงไปเดี๋ยวผมเอาให้กินห้าตัวพออืมที่เหลือเอาให้ลุงไปขายตลาดครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปผัดพริกกินดีกว่าอ่า เอาแค่ห้าตัวพอลุงพอแล้ว ลุงไปเลย นั่นแหละมีปลาไปทำขายลุงพอแล้วกินไม่หมดหรอกห้าตัวนะขี้เกียจทำ
พอแล้วเหรอ
อืม